เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้างมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆหลับตาค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตา แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างว่าง ว่างเปล่าจากเครื่องกังวลทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ เป็นเรื่องราวอะไรก็ต้อง ตัดใจคลายความผูกพัน ความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายให้หมดนะลูกนะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละชาติ เราเกิดมาเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงบุญสร้างบารมี นี่คือเป้าหมายของชีวิต ที่เราจะต้องคิดให้ได้ทุกๆวัน การคิดอย่างนี้ก็จะทำให้ เราได้ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ถูกวัตถุประสงค์ของการมาเกิด เป็นมนุษย์ พระนิพพานนั้นนะอยู่ในตัวของเรานะ ไม่ได้อยู่ที่ไหน เป็นที่บรมสุข มีสุขอย่างเดียว แล้วก็เป็นสุขอย่างยิ่ง ไม่มีความทุกข์เจือปนเลย สถานที่ตรงนั้นพ้นจากกิเลส อาสวะ พ้นจากกฎแห่งกรรม จากความทุกข์ทรมานต่างๆทั้งหมด อยู่ในตัวของเรา ไม่ได้อยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงต้องเอาใจเนี่ยกลับมาหยุดนิ่งๆ อยู่ภายในตัวของเรา เราถึงจะ ไป นิพพานได้ หรือทำพระนิพพานให้แจ่มแจ้งได้ จุดเริ่มต้นของการเดินทางไปสู่อายตนะนิพพานนั้น อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7คืออยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ โดยสมมติว่า เราหยิบเส้นด้ายกันมา2 เส้น นำมาขึงให้ตึง จากสะดือทะลุไปด้านหลังเส้นหนึ่ง จากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้ายอีกเส้นหนึ่ง ให้เส้นด้ายทั้งสองตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม เหนือจุดตัดนี้ขึ้นมา2 นิ้วมือนั่นแหละ คือศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งเราจะต้อง รู้จักเอาไว้ ว่าอยู่ที่ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ย แต่มันจะเห็นได้ต่อเมื่อ ใจหยุดนิ่งได้สมบูรณ์ 100% แล้ว ดังนั้นในฐานะเราเป็นผู้ฝึกใหม่นักเรียนใหม่ เราก็จำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเรา มาอยู่บริเวณตรงเนี้ย เราก็ทำความรู้สึกว่า ในกลางท้องของเรานี้นะ มีดวงแก้วใสๆ คล้ายเพชรลูกที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลย แต่ว่าเป็นดวงกลมๆไม่ได้เป็นเหลี่ยม ที่ก็เจรไนเพชรพลอยกัน มีดวงกลมใส หรือพระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างเนี้ย เราถนัดอย่างไหน เราก็เอาอย่างนั้น เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา วิธีการนึกภาพ ดวงแก้วหรือองค์พระ แก้วใสๆในท้องนะ ก็ให้ทำง่ายๆ เหมือนเรานึกถึง ภาพดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ดวงดาว หรือสิ่งที่เราคุ้นเคยนะ ให้นึกธรรมดาอย่างนั้น อย่าไปตั้งใจมาก ขนาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่เราชอบใหญ่แล้วก็นึก ดวงใหญ่ องค์ใหญ่ ชอบเล็กแล้วก็นึกขนาดแต่มันย่อมลงมา ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร เราต้องยอมรับว่านานๆเรานึกทีนึงเนี่ย แล้วเพิ่งจะมาหัดนึกในวันนี้สำหรับนักเรียนใหม่ จะให้มันชัดแจ๋ว เหมือนสิ่งที่เราคุ้นเคยเรามันคงยาก เพราะฉะนั้นไม่ชัดเจน ก็ไม่เป็นไร วัตถุประสงค์ เราต้องการให้ใจเนี่ย มาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในกลางท้องของเราตรงนี้เท่านั้นแหละ เพราะใจต้องหยุดอย่างเดียว จึงจะไป สู่อายตนะนิพพานได้หรือทำพระนิพพานให้แจ้ง วิธีการมันมีอยู่แค่นี้คือต้องใจหยุด นี่ใจของเราเนี่ยมันไม่หยุด ที่ผ่านมา เพราะเราปล่อยใจไปข้างนอก ไปนึกถึงคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเราเรียนอะไรต่างๆเหล่านั้น ใจมันไปอยู่ตรงโน้นทีนี้เราจะดึงมา อยู่ภายในก็ต้องมีที่ยึด มีหลักของใจเอาไว้ผูกเอาไว้ เป็นดวงใสองค์พระใส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระรัตนตรัย เป็นของสูงส่ง นึกแล้วก็จะทำให้ใจเราพลอยสูงขึ้นปราณีตขึ้น ละเอียดขึ้น ผ่องใสขึ้น เนี่ยให้ใจมาอยู่ตรงเนี้ย เพราะนั้น ไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไร ถ้าชัดก็ดีมาก เราก็นึกไปเรื่อยๆอย่างนี้อย่างสบายๆอย่าทิ้งคำนี้นะลูกนะ นึกอย่างสบายๆเพลินๆนึกไปเรื่อยๆ แต่ว่าอย่าไปกดลูกในตา นึกด้วยใจ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ชัดหรอกใหม่ๆนะคุมๆกำๆรัวๆลางๆบางทีดวงแก้วกลมๆนึกแล้วมันยังบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว องค์พระก็ ไม่ได้ส่วนมั่งหรือเห็นเป็นบางส่วนมั่ง ก็ถือว่าใช้ได้ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทีเดียว ที่เราก็นึกไปให้ต่อเนื่องกันไปอย่าเผลอนะลูกนะ ถ้าเผลอแล้วไปคิดเรื่องอื่นแล้วก็ดึงกลับมาใหม่ พอคิดเรื่องอื่นในกลางกายเนี่ยมันสู้คิดถึง ดวงใสหรือองค์พระเรื่องเดียวไม่ได้ เพราะจะทำให้ใจมันหยุดนิ่ง แล้วเราก็ประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง ภาวนา สัมมาอรหังเรื่อยไป ตัวให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากกลางท้องไม่ใช่ที่สมองนะ ดังออกมาจากในกลางท้อง และทุกครั้งที่เราภาวนา สัมมาอรหัง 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 เราก็จะต้องนึกถึง ดวงใส หรือพระแก้วใสๆควบคู่กันไปด้วย อย่าเผลอ นึกคู่กันไปควบกันไปเลย ไปด้วยกัน สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง เราจะภาวนากี่ครั้งก็ได้ จนกว่าใจเรา ไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดนิ่งอยู่เฉยๆถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วเราก็ไม่ต้องย้อนกลับมาภาวนาใหม่นะลูกนะ เราหยุดนิ่งอย่างเดียว หยุดอยู่ภายในสบายๆแม้ไม่มีภาพอะไรมาให้ดู แม้มันเป็นความมืด เราก็ ให้นิ่งเอาไว้ หยุดกันนิ่ง นิ่งอย่างสบายๆเบาๆ จนกระทั่งใจมันนิ่งได้ในระดับหนึ่งก็จะมีการ เปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่ร่างกายและจิตใจนะ คือมันจะ ปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย เราก็ หยุดนิ่งเฉยๆเนี่ย ยังคงรักษา ความหยุดนิ่ง ไม่ต้องไป วิเคราะห์ ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมมันยังเป็นอย่างนี้ มันถูกหรือว่ามันผิด ใช่หรือไม่ใช่อะไรต่างๆอย่าไปใช้ความคิด เพราะใจจะหยุดนิ่งได้เนี่ยมันต้องยังอยู่ ต้องอยู่ในระบบของความไม่คิด ซึ่งเราไม่คุ้น แต่ก็ต้องทำ ตามคำแนะนำนี้ เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นให้เราดู เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่หยุดใจได้ ใจหยุด ใจมันก็จะหย่อน ไม่ตึง พอใจหย่อนมันก็ผ่อนคลาย ผ่อนคลายไปเองแหละ ใจหยุดใจก็หย่อน ใจหย่อนก็ผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากความผูกพันในเรื่องราวต่างๆความรู้สึกก็จะ ขยาย ใจเราจะขยาย กายก็รู้สึกว่าขยาย ความรู้สึกโล่งโปร่งเบาสบายจึงเกิดขึ้น อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อนเลย มันเบากายเบาใจ แต่จะเบาอย่างไรใจก็ต้องนิ่งอย่างเดิม หยุดนิ่งนิ่งให้ใจใสๆแล้วมันก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน มันจะเดินทางเข้าไปสู่ภายใน เพื่อเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ถึงพุทธรัตนะถึงธรรมรัตนะสังฆรัตนะเอง มันจะเคลื่อนเข้าไป เราก็ต้อง ปล่อยมันไป ปล่อยไปตามเรื่องตามราวของมันปล่อย มันจะเป็นยังไงเราก็เฉยเฉย เฉยในทุกๆประสบการณ์ เพราะความเฉย นิ่งๆในทุกประสบการณ์นี่แหละ จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวได้อย่างง่ายๆและความสุขที่ดื่มด่ำยิ่งใหญ่ก็จะพลั่งพลูออกมา อย่างที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อน น่าจะเป็นความสุขที่เรามีความพึงพอใจมาก จนไม่อยากจะได้อะไรเลยที่นอกเหนือจากนี้ เพราะสิ่งที่เราเคยได้มานั้นมันก็ไม่ได้ให้อารมณ์นี้กับเราเลย คือความสุขที่ไม่มีขอบเขต แล้วเราก็จะรู้จักว่าพระรัตนตรัยภายใน ที่แท้จริงมีลักษณะเป็นอย่างไร หรืออย่างน้อยก็มีจริงและก็ดีจริง กายท่านจะสวยงามเป็นพระในตัว เกศดอกบัวตูม เหมือนดอกบัวสัตบงกฎไม่ใหญ่ไม่เล็ก ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียร ที่มีเส้นพระศกเส้นผมสวยงามขดเวียนเป็นทักษิณาวัตร ตามเข็มนาฬิกา อยู่บนพระวรกายที่ประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ อยู่ในท่านั่ง เจริญสมาธิภาวนา ขัดสมาธิอย่างที่ได้แนะนำเบื้องต้น เราถอดแบบ จากองค์ท่านมา เป็นอริยาบถ ของผู้พ้นแล้ว ขีนาจาติวุสิตังขีนาจาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียัง นาปรังอิทัตตายะ เป็นอริยบทของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้ว ที่จะรู้เห็นกิเลสอาสวะ ขจัดกิเลสอาสวะ ถึงที่สุดแห่งพรหมจรรย์ กิจอย่างอื่นที่ยิ่งไปกว่านี้นะไม่มี เพราะนั้นกิจที่หย่อนกว่านี้ก็ไม่เอา จะอยู่นิ่งๆอย่างนั้นแหละ เพราะถึงที่สุดแล้วจะนิ่ง ถ้ายังไม่ถึงจุดหมายจะเคลื่อนไหว จะเคลื่อนไหวไปตามความทะยานอยาก ของกิเลสที่บังคับ ให้เป็นไปตามกระแส ไปห่างไกลออกจากจุดหมายปลายทาง ให้เป้าหมายเบี่ยงเบน พระรัตนตรัยในตัวนี้หมายเอาธรรมกายอรหัตหน้าตัก20 วา สูง20 วา นั่นแหละคือจุดหมายปลายทางของเราละ เป็นกายภายใน ที่ทั้งใสทั้งสวยงามไม่มีทิฏฐิ เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งของเราให้พ้น จากความทุกข์ จากกฎแห่งกรรม จากภพทั้งสาม จากการเวียนว่ายตายเกิด มีแต่สุขอย่างเดียวเป็นบรมสุข จะมีนิพพานรองรับ และกายนั้นอยู่ในตัวเรา คือต้องผ่านกายของเราเข้าไป เราก็ถอดเป็นชั้นๆเราก็จะถึงตรงนั้นแหละ พอถึงกายธรรมอรหัตเราถึงจะ อุทานนะ ขีนาชาติ อุสิตังปรมจริยังกตังกรณียัง นาปรังอิทัตตายะ พระขีณาสพ ชาติสิ้นแล้วคือไม่ต้องเกิดอีกแล้ว ภพสิ้นแล้วไม่ต้องเข้ามาเกิดในภพสาม ถึงที่สุดแห่งการประพฤติพรหมจรรย์แล้ว คือไปแต่ผู้เดียว อยู่ตามลำพัง สงัดจากกามจากอกุศลธรรม ละวิตกวิจารเข้าถึงปิติสุขเอกคตาเราไปตามลำดับ กระทั่งหลุดพ้น เพราะนั้นกิจอย่างอื่นที่ยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ก็คือ เครื่องหมายของผู้พ้นแล้ว ที่เป็นพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นใคร ที่ก็เปิดเผยตัวเองบอกกล่าว ให้เราฟังว่าเป็นพระอรหันต์เนี่ยเราก็ ต้องมีมาตรฐานตรงนี้ เป็นเครื่องวัด กิจอื่นยิ่งไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ก็แปลว่า กิจอื่นที่หย่อนกว่านี้ก็ต้องไม่เอา พระอรหันต์ สุขล้วนๆกิจที่จะต้องทำคือเสวยวิมุตติสุข สุขภายในที่เกิดจากการหลุดพ้นจากกิเลสวะเป็นตัวของตัวเองเป็นอิสระกว้าง ขยายไม่มีขอบเขต แล้วก็จะมีมหากรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ก็จะให้ธรรมทาน สิ่งที่ท่านจะให้ก็คือความรู้ ที่จะให้ หลุดพ้น จากกิเลสอาสวะจากภพทั้งสามเช่นเดียวกับตัวท่าน หรืออย่างน้อย ก็ดำเนินชีวิตเป็นกัลยาณชน บำเพ็ญกัลยาณธรรม ให้อยู่ในโลกนี้อย่างผาสุกไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น เมื่อละโลกก็ปิดอบาย ไปสวรรค์อย่างน้อยก็อย่างนั้น นั่นคือสิ่งที่ท่านจะให้ นี่คือกิจของผู้พ้นแล้วจะพึงทำ เพราะนั้นกิจอะไรที่หย่อนไปกว่านี้เนี่ย ถ้าเป็นพระอรหันต์จะไม่ทำ ถ้าจะทำก็จะทำอย่างนี้แหละเสวยวิมุตติสุข เพราะว่ามันมีความสุขมันหยุดนิ่งใจมันก็ดิ่งเข้าไปเรื่อยๆเข้าไปสู่ ภายใน เข้านิพพานภายใน นิพพานของพระธรรมกายที่เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานนิพพานของกายธรรมอรหัตผล อยู่ในนิพพานนั้น แล้วมาถึงคราว หมดอายุขัยก็ดับขันธปรินิพพาน เข้าสู่อนุปาทิเสสนิพพาน ที่มีแต่พระธรรมกายนับพระองค์ไม่ถ้วนล้วนๆนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นกรณียกิจ เป็นกิจที่ ควรกระทำสำหรับมนุษย์ที่เกิดมาชาติหนึ่ง นอกนั้นเป็นกิจที่ เป็นเครื่องเสริมเช่นการทำมาหากิน อะไรต่างๆเหล่านั้น แต่กรณียกิจกิจที่ควรทำคือกิจที่ขจัดกิเลสอาสวะดังกล่าวนี้แหละ ด้วยใจหยุด นิ่ง หยุดอย่างเดียวนะจะเป็นตัวสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้วันดีอากาศกำลังสดชื่น ลูกทุกคนก็เป็นผู้มีบุญ ที่สั่งสมบุญกันมาอย่างดีแล้ว ถึงวาระที่จะสว่างไสว จะเข้าถึงพระธรรมกายในตัวซึ่งเป็นตัวพระรัตนตรัย ก็ขอให้ลูกทุกคนได้ตั้งใจฝึกใจให้หยุดนิ่ง โดยวิธีการดังกล่าว อย่าไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้ เราไม่ต้องไปเสียเวลา ค้นแล้ว เรามีบุญ ในระดับที่คว้าเอาสิ่งที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลท่าน ค้นพบวิชาธรรมกายมาแล้วนำมาเปิดเผยให้ฟัง ก็ฝึกหยุดฝึกนิ่งกันนะลูกนะ เช้านี้ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ